วัสดีค่ะ มาอ่านหนังสือกันเลย กอเอะเกะ เอ้ย
ชี้ด้วยค่ะ
กอแอะแกะ ตอแอะแตะ ฟอแอะแพะ
ชี้ด้วยค่ะ
คอแอะแคะ ทอแอะแทะ ยอแอะแยะ นออำนำไม้โทน้ำขอแอะงอแข็งน้ำแข็ง
ชี้ด้วย
ขอแอะงอแข็งรอแองอแรงแข็งแรงตอเอะเตะ
นี่บทก่อน
บทที่30นะ อันนี้บทที่29ตอเอะเตะรอเอะเละกอเอะเกะกออะกะเกะกะเออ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 อะหอมออูหมูสะอาสะหมูสะเตะ อ่านไปเลยไม่ต้องสะกดก็ได้รู้แล้ว เป็ดเล็บเด็กสระสระสระเอะค่ะสระเอะนะบทนี้บทที่ ไม่มีบทหน้าแต่ว่าหน้าที่50เดี๋ยวบทนี้บทที่30โอเคไม่มีบทที่
บทที่ 30 เป็นสระเอะค่ะ
บทที่
แล้วมันก็เลยมาหน้านี้มันมีทั้งหมดสองหน้า
แต่ว่าบทนี้เป็นผู้บทที่30 31นะคะตอนจากมา
ค่ะเอาอ่านบทนี้ก่อนค่ะ
เป็ดเล็บเด็กเจ็ดเห็ดเก็บเก็บเจอะเยอะเอะเทอะ
บทที่ 31สระอะไรเนี่ย
สระเอะค่ะเจ้าเอะเจสระเอะ
ก็พูดด้วยบออุทอบทเออ
บทที่31สระเอะเจ้าเอะเจสระเอะนี่ตรงนี้เขามีตรงนี้ของโรงเรียนแม่นะแต่ไม่ใช่ของโรงเรียนของพ่อเหมือนกันหอนออะนาเตอร์นาเตอร์อันนี้เจอเอเจอเธอเอเธอเจอเธอ
มาอ่านตัวนี้ก่อน เออ
บทที่32สะ
สระอะไร
สระเอ
สระอะไร
สระเอเจอเอเจอ
ผิด
เจอเอเธอ
สระอะไร สระอะไรหืม